สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนน้ำเต็มทงเลย เขากำลังเขียว เขากำลังเขียว น้ำเต็มทุ่งเลย ตกแรงมาก นี่สิไปไสแต่เช้า หึ
นี่ไปไส
ซื้อผักบ่ลูก
บ่
เอาบ่ได้ไปซื้อผักบ่ ไปซื้อผักร้านยายสมบ่
ไปไส
ไปซื้อผักมา
จ้าได้ไหม จ้า
จ้า ไป ใส่ได้บ่ เดี๋ยวนี้สิไปซื้อผัก ตื่นขึ้นบ่ทันล้างหน้าอยู่ ไปเลาะแล้ว
ถอยก่อน
ถอยก่อน ถอยก่อน
ถอย ถอยแม่
ขี่ดีๆ เด้อ มื้อนี้โรงเรียนก็หยุด เอา ขึ้น ขึ้น ขึ้นข้างหลัง ถนนบ่ดีเด้อลูก ขึ้นข้างหลังมา บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก ไปซื้อผัก เดี๋ยวมื้อนี้ตาหน่อยสิกอกลอกไก่สู่กินครับผม ไปซื้อผักไปหาให้แนวกินให้นี่พร้อม อยู่ในหมู่บ้าน เบิ่งดิล่ะ น้ำเต็มทุ่งเลย ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ส่วนหญ้าก็บ่ทันขึ้นฮกดอกพี่น้อง ถ้าขึ้นตาหน่อยก็สิเอาเครื่องมาตัดครับผม แต่ว่ามันก็บ่ฮก ถึงว่ามันเขียวอยู่ เสียมันแปนมีแต่ดินมันก็บ่แม่นเนาะ ต้องให้มันมีหญ้านำ ให้มีความเขียวนำเนาะ แต่ว่าก็บ่ถึงกับยาวท่วมฟุตบาท ก็ประมาณพอดีพี่น้อง อู้ ไก่มากินแมงเม่า เมื่อคืนเปิดไฟหน้าบ้าน แมงเม่า มึงได้ปีกแมงเม่า พอนะ ปีกแมงเม่าเต็ม เต็มเฮียนเลย แมงเม่า แมงเม่าฝนตก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไก่มาเคลียร์ เคลียร์ต้นไม้มากินปีกแมงเม่า โอ้ เดี๋ยวต้องมากวาดครับผม ไก่มากินแมงเม่าแต่เช้าเลย เบิ่งปีก เบิ่งปีกแมงเม่าเนี่ย เออ ว่าน่ะ ปีกแมงเม่า อ้า มีขี้นก ต้องเอาผ้ามาเช็ด อยู่บ้านนกทมก็ธรรมดาพี่น้อง นกมันก็มาอาศัยนำบ้านนำเฮือนเฮา ก็เป็นธรรมดาแหละ เฮาก็ต้องรักษาความสะอาดเนาะ บ่ว่าอยู่ไสล่ะครับผม บ่ว่าอยู่วัดอยู่โบสถ์อยู่อิหยัง นกมันก็มาอาศัย เฮาก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็แบ่งกันอาศัยอยู่อาศัยนั่นล่ะ ต้นไม้เขียวขจีหลังจากฝนตก ต้นผักขา ตาหน่อยสิได้เอาเล็มออกอีกอยู่ ต้นผักขา เวลาสิได้ใส่แกง ใส่ผัด ใส่ทอด กินกับตำหอก ตำบักหุ่ง เห็นปะ หลายต้นอยู่เด้พี่น้อง สิเอาแนวหนีบมาหนีบ ให้มันโป่งหลายๆ เปลไม้ไผ่บ่มีหม่องผูก เลยผูกไว้ข้างนี้ก่อน แต่ว่าเถียงนาก็สะอาดสะอ้านดีเด้ ยามกลางเว็นตาหน่อยก็มานอนเล่นอยู่เด้ เย็นดี แต่ว่าสิซื้อไผ่หญ้ามามุงใหม่อยู่ เดี๋ยวซ่อมแซมใหม่ ไปนั่งเล่นเนาะพี่น้อง ไผ่หญ้ามันก็สึกตามกาลเวลามัน มันบ่แม่นสังกะสี มันก็เนาะ มันเป็น นี่ มันถืกฝนถืกหยัง มันถืกแดด มันก็ก่อนไป เดี๋ยวหาซื้ออันใหม่ ซื้อไผ่ใหม่มาใส่ ซ่อมบำรุงเอาครับผม ยอดผักขา ยอดน้อยๆ ว้าย หอมขนาดแล้ว ใส่ทอดไข่พุ้นน่ะ เห็นบ่ นี่ต้นตะกบ ตาหน่อยก็ปลูกเพื่อร่มรื่น เพื่อความเขียวชอุ่ม ต้นมะม่วง ต้นอะโวคาโด ถ้าตาหน่อยบ่ตัดยอดมัน นี่ ตาหน่อยตัดหญ้าแล้วไปตัดใส่ยอดมัน มันกำลังสิสูงแล้ว ตาหน่อยไปตัดยอดมัน นี่มันรอดตายเด้นี่ มันโป่งออกมา เห็นละ มันรอดตาย มันแตกหน่อ ต้นน้อยหน่าออกลูกแล้ว ต้นน้อยหน่า ฝีมือตาหน่อยหมด ต้นแก้วเพิ่มความหอม นี่ ดอกแก้ว ไม้เพิ่มความหอมเนาะ มันยังออกบ่หลาย สุเทียมันออกแตกเต็มอยู่ ดอกแก้ว หอมครับผม ต้นมะม่วงต้นนี้ตาหน่อยฟันถิ่มครับผม มันเปรี้ยวโพด บ่แม่นฟันถิ่มดอก อิหยังเกาะ เพลี้ยมันกินมันเลยตาย ตาหน่อยเลยฟันออก หาพันธุ์ใหม่มาปลูก อันนี้ก็ผักขา ถ้าตาหน่อยบ่ฟันนี่ โอ้ย ขึ้นสูง ขึ้นสูงเหยียบท่วมเฮือนแล้วปานนี้ สองต้นนี่ครับผม ต้นแคตาหน่อยล้มต้นหนึ่ง นี่ ตาหน่อยตัดแล้ว แล้วก็ต้นทับทิม นี่ ต้นทับทิม ต้นตะขบกับต้นแคครับผม ต้นตะขบกับต้นแคไว้เป็นฮ่ม ไว้เป็นร่ม
รวดเร็วทันใจเลย ว่าสิไปมื้อนี้รถมีบ่ว่าง
โอเคครับผม เก็บบรรยากาศตอนเช้าๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องนะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม ช่องตาหน่อย family ฝากเข้าไปติดตามในทางเฟซบุ๊กนี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นแพรวา เข้าไปเบิ่งคลิปเรียวเพิ่นแหน่เนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ